สำสมัคร Galaxy A สามห้า 35, หรูดคะแนนทดสอบเหม 1, ือนกิ๊กเบนอาจจะใช้ชิพเซตเป็น X Note หนึ่งสามแปดศูนย์ก็ได้นะครับถือว่าน่าสนใจมากเลยถ้ากระมังในข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นด้วยว่าสแปนดีกาสา,ส,าสิบัตีนาพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ช่องของเราด้วยนะครับผพ้ใจใจภย์ข่าวสารที่มาเวเดแบบนี้เป็นประจำทุกวันหลังจากที่ซัมซุงได้เริ่มทยอยเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล a series นะครับมาหลายรุ่นด้วยกันล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ อีก2ตัวที่มีความน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Galaxy A 3 5และ Galaxy A 5 5นะครับที่จะเปิดตัวตามกันออกมาซึ่งล่าสุดนะครับข้อมูลของ Galaxy A 3 5เนี่ยได้มีการถูกเปิดเผยเรื่องของการทดสอบเบืนฐานข้อมูลต่างๆเป็ีเทียบร้อยแล้วพร้อมเผยถึงสเปคชิปเซต็ตแล้วก็หน่วยประมวลผลด้วยนะครับ ข้อมูลเป็นกิกสเปนของ s a m s u n Galaxy g A35 ในรหัส SMA356U นะครับซึ่งเป็นรหัสรุ่นที่วางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาโดยข้อมูลในหน่วยประมวลผลตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีเมนบอร์ดรหัส SE5E นะครับ883ซึ่งใช้ชิปเซ็ตตรงกับ Exynos 1380แล้วมาพร้อมกับ CPU นะครับที่นข้างน่าสนใจด้วย CPU 2GB กิกนะครับแล้วก็4คอร์2.4 g ดสีกอีก4ี่คอนะครับเมื่อข้อมูลล่าสุดเนี่ยเปิดเผยยืนยันเป็นไกลๆแล้วแหละว,ว่าตัว Galaxy นะครับที่ใช้ชิปเซ็ต Galaxy A 5 4เนี่ยที่จะเปิดตัวในปีนี้ก็คือ A 5 5เนี่ยรุ่นที่คาดการณ์ที่จะใช้ชิปเซตตัวนี้ก็คือ Exynos 1480ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือ A 5 A 3 5เนี่ยอัพชิปเซต ขึ้นมาเป็นตัวใหม่และ Galaxy A5 5ก็คงตัวใหม่ด้วยเช่นเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับจากข้อมูลที่เห็นกันมาเนาะ x y l a x y A35 ตัวนี้จะให้แรมมา6 g b นะครับแล้วก็จะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลบน x b e n d 5นะครับได้คะแนนถึง697แต้มแบบ Single-Core นะครับแล้วก็2,332แต้มแบบ Multi-Core โดยเครื่องเนี่ยจะติดตั้งนะครับวัน UI 6และ Android 14มาให้ด้วยนะครับ หากดูจากภาพเรนเดอร์ที่หลุดออกมานะครับดีไซน์ของ Galaxy A35 เนี่ยยังคงคล้ายเดิมกับรุ่นก่อนน้านี้นะครับขนาดหน้าจอ6.6นิ้ว Panel Super AMOLED Full HD+ Refresh 120Hz นะครับพร้อมกับความนูนแบบ Key Island ด้วยนะครับในเรื่องของดีไซน์ของเขา กล้องหลังในหลัก50ล้านพิกเซล o s กันสั่นนะครับอัลตร้าไวท์8ล้านพิกเซลมาโคร2ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่5,000มิลลิแอมการชาร์จที่เร็ว25วัตต์คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่2ของปีนี้นะครับพร้อมกับ Galaxy A55 e เลยเหมือนเดิมก็มารอดูกันนะครับถ้ามือถือรุ่นนี้เปิดตัว สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าในช้อปปีดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย,เ,ลยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ท,ที่เราโชว์ไว้ ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะและทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจะกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและขคนนที้เราต่อไป ช่องเรามี f c e e o o o k แฟนเพจแล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกล็มาดีข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย